สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าชิโร จากที่หายไปนานนะคะ วันนี้เราจะ มารีวิวบอนสีกันอีกแล้วค่ะ นี่เสือ มองกล้องก่อน สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ เราก็จะเดินมา เจอที่บอนสีตรงนี้นะคะ ทางด้านนี้ค่ะ เราก็จะมีบอนสีหลากหลายชนิด เป็นกวนพวกกวนอูเงากวนอูบ้าง แล้วก็จะมีประมาณนี้นะคะ ในราคา 100 บาท แล้วก็จะมีฮกหลงแบบนี้นะคะ <laughs> เสือไว้รีวิวทีหลัง ต่อไปอันนี้นะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยกวนอู แล้วก็พวกนี้นะคะ และเราก็จะมีฮกหลงอยู่ด้านนี้ เสือพานก็มีนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาด้านนี้ค่ะ หมาป่า สวัสดีผู้ชมด้วย สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะหมาป่ากับเสือจะมารีวิวบอนสีกัน ทางด้านนี้ก็จะมีฮกหลง พวกฮกหลงแล้วก็ พวกหนุมานจองถนน แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น เจ้านางไหมนะคะ ทางนี้นะคะก็จะเป็น โคโลคาเซีย หน้ากากฟาโรห์นี่ค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นหนุมานเข้าเฝ้าอันนี้นะคะ ถ้าเกิดทุกคนนะคะอยากจะซื้อเลมอนลามเกโกะสามารถซื้อในขนาดเล็กได้และไม่แพงมาก ตรงนี้เลยนะคะ ส่วนนี้นะคะ หนุมานเข้าเฝ้าค่ะ นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ และในช่องก็จะมี สุโขทัยนะคะ สุโขทัยตอนเด็กที่เราได้รีวิวไปในช่องตอนที่แล้วนะคะ นี่ค่ะสุโขทัยถ้าใครชอบก็สามารถซื้อได้ค่ะ ไปที่ด้านนี้นะคะ นี่ค่ะก็จะมีบอนสีหลากหลายชนิดเลย แล้วอันนี้ก็จะเป็น เงินถุงทองนะคะ แล้วก็จะมีทางด้านนี้แล้วก็มีกล้วยไม้หรือพวกไม้ประดับนะคะ แบบนี้เลยค่ะ สวยมากเลยนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมี Black Magic นะคะในขนาดเล็กนะคะ และเดี๋ยวจะพาไปดูตัวแม่ค่ะ ตัวแม่จะอยู่ด้านนี้นะคะเดินตามมาเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่คือตัวแม่ Black Magic นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย และนี่ก็จะเป็นอีหนาวแล้วก็เสือตัวน้อย ต่อไปนะคะก็จะมีพวกนี้นะคะ เป็นแบบนี้ ปิ่นนิกรค่ะ นี่นะคะ ขายในแค่100 บาทค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นตัวโตจะราคาแพงนะคะ เราเลยจับมาขายให้ราคาที่ถูก สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย